ครับ สวัสดีครับ
เขา
สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ
สมพ่อหนูเห็นรถเกี่ยวออกไป
อืมแก่ละ
เกี่ยวดอกทุ่งนี่
มื้อนี้ก็ พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าเด้อพี่น้อง สว่างนะครับ สว่าง สว่างบ้านดุง ครับ สว่างบ้านดุง ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ อำเภอสว่างไปบ้านดุงกะระยะทางกะประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตร นะครับสี่สิบห้ากิโลเมตร เป็นถนนสองเลนนะครับ เป็นถนนสองเลน นะครับเส้นเอามาจากสว่างมาจากพังโคน มาจากวาริช นะครับก็ต้องมาเส้นนี้แหละนะครับถึงมาบ้านดุง นะครับจะไปเข้าเส้นบ้านห้วยเม็กจะไปเข้าเส้น คงฝนมันไกล นะครับก็ต้องมาสว่าง มาสว่างปุ๊บก็มาเลยนะครับ มีป้ายบอกบ้านดุงนะครับบ้านดุงตามป้ายเลยนะครับ ตามป้าย
หนัง
ระยะทางก็
วันอาสาสมัครสาธารณสุข
สี่สิบห้ากิโลนะครับสี่สิบห้ากิโล เส้นนี้สามารถไปคำชะโนดได้วัดคำชะโนดได้พี่น้องเส้นนี้ นะครับ วัดคำชะโนดได้ โดยที่บ่เข้าอำเภอบ้านดุงนะครับบ่ได้เข้าอำเภอบ้าน
มองแน่แต่
อืม ทางหลวงแผ่นดินกับหมายเลขสองสองเจ็ดศูนย์นะครับสองสองเจ็ดศูนย์ อ่า ถือว่าเป็นถนนที่ดีอีกเส้นหนึ่งคือกันล่ะพี่น้อง สองเลนก็ดี นะครับดีคือเก่า นะครับถึงระยะทางให้แคบก็ดี เนาะรถบรรทุกบ่ค่อยแล่นเส้นนี้ รถบรรทุกบ่ค่อยแล่นนะครับหลุมบ่อบ่ค่อยหลายช่วงนี้เขาปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาหลายเติบแล้วนะครับ เที่ยวมาสิบกว่าปีกันละเส้นนี้นะครับสิบกว่าปีละ พ่อปานนี้ก็เว้นทั้งคืนก็แล่นอยู่พ่อปานนี้ เนาะจน ความชินชาล่ะ นะครับ
<chuckles>
อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ มาอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ใส่เส้นนี้เท่านั้นนะครับเส้นอื่นไปบ่ได้นะครับ เส้นอื่นบ่มีเส้นไป สองสองเจ็ดศูนย์นี่เท่านั้น ไปว่าคำชะโนดก็มาฮอดบ้านดงเย็น เลี้ยวขวา นะครับบ่เข้าอำเภอบ้านดุงก็ได้ คือจากเข้าอำเภอบ้านดุงก็ ตรงมาเข้าสองสองเจ็ดมา ฮอดอำเภอบ้านดุงเลยนะครับ ก็ได้คือกัน นะครับ สะดวกคือกัน เส้นทางช่วงข้าม ห้วยเอ้ยช่วงข้ามลำน้ำ ลำน้ำสงครามนะครับแถวนี้หน้าฝนนี่น้ำสิท่วมตลอดพี่น้อง น้ำสิท่วมเฮ็ดนาปีบ่ค่อยได้กินนะครับส่วนมากเขาจะเฮ็ดนาปังนะครับ นะครับเขาจะเฮ็ดนาปัง หน้าปีบ่ค่อยได้กินดอกส่วนมากจะยกสะดุ้งกินเอา นะครับ ลำน้ำสงคราม สองสองเจ็ดศูนย์ตรงไปคือเก่าล่ะพี่น้อง มาฮอดบ้านดุงแล้วคันว่าเรามาฮอดบ้านดุงแล้วไปไสได้แหน่ โอ้ไปได้หลากหลายพี่น้อง ฮอดบ้านดุงแล้วเราสิไปอำเภอเพ็ญก็ได้ เนาะไปสร้างคอมก็ได้ไปโพนพิสัยก็ได้แต่ละเส้นทางนี่ ไปบ้านม่วงก็ได้ แต่ละเส้นทางนี่ บ่คือกันนะครับ มันมีทางให้เราเลือกไปเบิดนะครับทางลัด ไปอำเภอเพ็ญก็ไปอีกเส้นหนึ่ง ไปสร้างคอมไปอีกเส้นหนึ่ง ไปโพนพิสัยไปอีกเส้นหนึ่ง ไปบ้านม่วงไปอีกเส้นหนึ่ง ไปทุ่งฝนไปห้วยเม็ก เส้นหนึ่ง นะครับหลากหลาย ทางภาคอีสานเรานี่สามารถที่จะ เชื่อมโยงกัน ไปจังหวัดใดก็ได้อำเภอใดก็ได้นะครับ บ่จำเป็นต้อง ย้อนกลับบ่จำเป็นต้อง เสียเวลา นะครับลัดเลย ไปฮอดอำเภอนี้ก็ไกลใส่อำเภอนี้โลดนะครับ คือเส้นทางภาคอีสาน ภาคเหนือแล้วบ่แม่นแล้วต้องย้อนกลับขึ้นมาหม้องเก่า คันทางลัดทาง ที่สิไป พอไปได้แหน่ก็ รถธรรมดาเราไปบ่ได้นะครับต้องพวกออฟโรด ไปได้ หรือแม้กระทั่งว่าออฟโรดก็ไปบ่ได้เลยจั่งซี้ก็มี นะครับ บ้านเรานี่ถือว่าดี ลัดเลาะไปโลด อีกแล้วคนในพื้นที่แฮ่งรู้ดีนะครับว่าไปจั่งใดมาจั่งใดใกล้เส้นทางใดมันดี ผมนี่อาศัยว่าเส้นทางดีนะครับ ทางดีมีความปลอดภัย ลัด นะครับทำเวลาได้ เนี่ยแล่นร้อยกว่านี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยเขาบ่จับความเร็ว รถก็บ่มี จั่งซี้ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยพี่น้อง ปลอดภัยมากเลย รถบ่มี บ่จับความเร็วถนนดี ก็จำเป็นต้องไปเส้นที่มัน มันดีนะครับ แค่บ่กี่นาทีก็ฮอดแล้วนะครับประหยัดเทิงเวลาประหยัดเทิงน้ำมูกน้ำมัน รถก็บ่ได้ตกหลุมสึกหรอ บ่ได้เบรกดู๋ บ่ได้เสียเวลานำติดไฟแดง แล่นลัดดงลัดโคกลัดป่าชมบรรยากาศไป นะครับสองข้างทาง แถวนี้เต็มไปด้วยป่ายูคาป่ายางพารา น้ำมันปาล์มก็มีพี่น้องแถวนี้ปาล์มก็มี เขาจะปลูกปาล์มเหมือนกัน แถวนี้มีโรงงานอุตสาหกรรม ขนาด ต้นขนาดนี้นะครับขนาด ขนาดเล็ก คนงานก็หลักร้อย เนี่ยเห็นบ่ ฮอดถนนสายหลักแล้วพี่น้องแล่นมาคราวเดียว เลี้ยวซ้ายเราไปห้วยเม็ก นะครับไปห้วยเม็กไปทุ่งฝนไปห้วยเม็ก เลี้ยวขวากับเขาบ้านดุงไปวัดคำชะโนด นะครับ ไปเลี้ยวซ้ายไปบ้านเชียงมันนี่ก็ได้ บ้านมีชัยวัดบ้านมีชัย อ่า ต้องเลี้ยวขวาไปบ้านดุงแล้วพี่น้อง ไปอำเภอบ้านดุง เนี่ยมองนี้เริ่มสิมีรถหลายบัดเนี่ย เส้นนี้นะครับเส้นบ้านดุงเนี่ย เส้นบ้านดุงทงฝนห้วยเม็ก บ้านดุงเนี่ย เริ่มมีรถหลายเพราะคนมาเที่ยววัด คำชะโนด มาเที่ยววัดคำชะโนด สถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้มันหลาย อะไรอีกประมาณจักห้าหกโลนี่ฮอดอำเภอบ้านดุงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ นะครับ สวัสดีครับ